อสมาสาย ยังไม่เนาะมาเวเอดาลาวเนี่ย โย เล ที่ของเราก็น้องละกันกลุ่มต้นเพลิงตกันผ่านแล้วนั่นหลุดตะงอเนี่ย อเพลเลยกูยังไม่เนาะเลเอดาลาว มาบ้านยังก็พูดตามมึงเนี่ยกูเอดาเล ช่วยดาลองไอ้เราหมอ แต่ไอ้ชาลองเอเกกูตัวกระตาดีกี่หรอน้องตัวอสมาสายเนี่ยอายุเนาะยตากูมาทอซ้ออ๋อหอ ยตากูมาทอซ้อโอ้ละเป่าเยอะเดี๋ยวที่ตัวอาเยอาซูบลาบลาและเอซีเนี่ยตัวเนาะประกอบเลยไม่น้องไม่ว่าแล้วไซต้องและอีกแล้วเนาะ Style Show บาลายูกตาคุยจ้าโบ Style Show พอเนาะยูนี่กัวเดี๋ยวเนี่ยกตากูเลิกคำลงแต่บาตาตากูละเมาแต่ละจวงมันดาวนั่นหรอกเลย อ๋อมันได้อยู่ตากูเมาตากูถูช้อง ตากูเละสายเขาโคเละสายฟ้องเออกูไม่ดีมันดันในแบบนั้นที่สายดูจุกข้าที่กี่แล้วไม่อยากตากูนี่ดูดีอะค่ะ แล้วยันละมออย่าที่แล้วก็ให้ที่มันท้องสิหรอพี่งานพี่ปลาเอาคุยอยู่ละกว่าเด่นสักคนที่กว่าเด่นสมาสา